สวัสดีครับผมปานนพนะครับผม วันนี้จะมาแนะนำฟิล์มเลยละกันเข้าเรื่องเลยนะฮะคือวันนี้เพิ่งติดฟิล์ม SOKOOL ฟิล์มเซรามิกมา ปกติรถผมเนี่ยอ่าก่อนหน้านี้ก็คือติดฟิล์มที่เขาแถมมากับรถทั่วไป ซึ่งกลางคืนหรือว่าเวลาฝนตกฟ้าครึ้มเนี่ยมันมืด เพราะว่าผมติดฟิล์มแบบมืดมากนะครับผมแต่อันนี้คือเพิ่งติดใหม่ อันนี้ก็มืดอ่าความ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เท่ากัน แต่ว่าดูความชัดด้านในครับ ด้านในยังเห็นสว่างอยู่ แต่ว่าด้านนอกเนี่ยมืดนะครับ คือเป็นข้อดีของฟิล์มนี้เลยคือมืดนอกสว่างในและที่สำคัญนะฮะไม่ว่าจะฝนตกหรือว่าแดดออกเนี่ยคือเราอยากให้เห็นตอนแดดออกเหมือนกันแต่ช่วงนี้ฝนตกนะครับผมแดดออกก็คือกันความร้อนปกติฟิล์มยิ่งมืดเนี่ยมันจะยิ่งดูดความร้อนเข้ารถ แต่ฟิล์ม SOKOOL เนี่ยบอกเลยว่าความร้อนไม่เข้ามาในรถ และแสงที่คิดว่าจะมาทำร้ายผิว สมมุติคนขับรถกลางวันบ่อยๆอย่างเงี้ยครับบางคนเป็นกระเป็นฝ้าเป็นฝั่งเดียวด้วยนะ บางทีอ่ามันเข้าแสงเข้าฝั่งเดียวอย่างเงี้ยก็เป็นกระเป็นฝ้าแล้วก็ทำร้ายผิว แต่ฟิล์มอันนี้ก็ช่วยป้องกันได้นะครับผมสุดยอดเลย SOKOOL ฟิล์มเซรามิกมืดนอกสว่างในนะครับผมลดความร้อนได้ดีด้วย ฟิล์ม SOKOOL ฟิล์มเซรามิกเนี่ยด้านนอกมืดมากนะฮะสังเกตว่ามองไปจะไม่เห็นด้านในเลย เพราะว่าอันนี้คือมืดสุดๆ แต่ว่าข้างในเนี่ยเขาสว่างอยู่ อันนี้เป็นคุณสมบัติที่ดีนะครับ ซึ่งปกติบางทีเราติดฟิล์มทั่วไปเนี่ยข้างนอกมืดข้างในบางทีก็กลางคืน ยิ่งกลางคืนก็อันตรายนะครับผม อันนี้ทำอะไรในรถก็ไม่มีใครเห็น เปลี่ยนเสื้อผ้าระหว่างวันได้หมดเลยครับผม เดี๋ยวไปดูข้างในว่าสว่างขนาดไหนนะฮะ นี่เป็นไง โอ้โห ข้างนอกมองไม่เห็นข้างในสว่างจ้า นี่ดีมากเลยนะฮะ บางคนบอกว่า เอ้ย ข้างในข้างในสว่างแบบนี้แล้วมันจะกันแสงได้หรือเปล่า กันได้แน่นอนครับผม ใครที่กังวลว่าความร้อนจะเข้ารถเนี่ย ฟิล์มนี้บอกเลยว่าแทบไม่ความร้อนแทบไม่เข้าไปข้างในเลย แล้วก็ ไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระจากแดดด้วยนะครับผม สุดยอด มืดนอกสว่างในลดความร้อนได้ดีมาก SOKOOL ฟิล์มเซรามิกครับ